นี่เรามาอยู่ สะพานมิตรมหาดไทยครับ เจอคนสวยก็นี่นะครับเดินมาเดินมาเดินมาเรื่อยๆครับ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เนี่ย ซอยนี้มันอยู่รามคำแหง65แล้วก็จะทะลุลาดพร้าว122ครับ ก็มีคนถามทุกคนครับ ถามมาว่า มีบันไดลงนะครับแต่ว่า มาสะเอาหินบล็อกมาก่อปิดเพื่ออะไรครับ เนี่ยก่อปิดนะครับ เนี่ยมีบันไดเนี่ยจะฝากถามผู้ว่าเลยครับ นี่ก็ ประชาชนเดือดร้อนมากดูเห็นไหมเนี่ย ดูคนเดินเห็นไหม ถ้าคนผอมๆก็เดินได้คล่องถ้าอ้วนก็เดินลำบาก นะครับเป็นไงเดินยากไหมครับลุง มันเดินยากนะมันขึ้นมาไม่ได้นะบันไดเนาะ โอ้เนี่ยเห็นไหมลุงแกเดินมาลำบาก ครับ มาดูดิครับ มันกั้นเนี่ยไหมเนี่ย ทีนี้คนก็เดินไม่ได้เนี่ยผมอยากจะถามเนี่ยไปถึงเขตวังทองนะ ปิดเพราะอะไรครับเนี่ย ดูดิครับ เนี่ยคนเนี้ยถ้าคนไหนผอมๆเดินได้เท่าไหนอ้วนๆนะรถมันก็ติดตอนเย็น ถ้าคนไหนพลาดขาลงมากับริมถนนเนี่ยอาจจะโดนโมไซค์นะครับรถมันก็ติดทุกเย็นเห็นไหมครับ เพื่ออะไรครับเนี่ยอยากฝากถึงผู้ว่าด้วยผู้ว่าราชการ ดูดิครับ มีบันไดครับ มีบันได แต่ มีบันไดครับแต่ว่า จะลงฝั่งนี้ลงไม่ได้ครับ เพราะอะไรผมยังงงฝากถึงผู้ว่าด้วยนะครับและ สำนักงานเขตวังทองหลางมาดูด้วยนะครับประชาชนเดือดร้อนมากผมว่าผมเห็นเมื่อคืนก่อนก็มีอุบัติเหตุประมาณนี้ นะครับฝากถึงแค่นี้แหละครับโอเคครับ